สวัสดีค่ะ เกตจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องของคงค่ะ คงเป็นเด็กต่างจังหวัดแต่ต้องเข้ามาเรียนในกรุงเทพ คงเลยต้องเช่าหอพักอยู่ในช่วงปีหนึ่ง คงอยู่หอคนเดียว และก็ไม่ได้รู้มาก่อนว่าหอนี้เกิดอะไรขึ้น จนกระทั่ง คงขึ้นปีที่สอง ก็มีเพื่อนคนหนึ่งย้ายเข้ามาเรียนที่สาขาเดียวกัน เพื่อนคนนี้ชื่อว่าต่อ ทั้งสองคนสนิทกันมาก วันหนึ่ง คงก็คิดได้ว่าการอยู่หอคนเดียวมันเป็นอะไรที่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายมาก คงเลยตัดสินใจที่จะชวนต่อเข้ามาอยู่ด้วยเพื่อแชร์ค่าห้องกัน หลังจากที่อยู่ด้วยกันไปสักพัก ต่อก็มีแฟน ด้วยความที่คงไม่อยากไปกวนต่อ คงก็เลยตัดสินใจย้ายออกมา คงย้ายออกมาอยู่หออื่นในซอยถัดไปจากซอยเดิม ตลอดเวลา สามถึงสี่ เดือนที่คงย้ายออกมา คู่ของต่อกับแฟนก็ปกติดี จนกระทั่งเข้าเดือนที่ห้า ทั้งคู่เริ่มมีปากเสียงกัน ทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งสาเหตุก็เรื่องเดิมๆ ฝ่ายหญิงคิดว่าต่อต้องแอบไปมีผู้หญิงอื่น ทั้งคู่ทะเลาะกันบ่อยมาก จนเป็นสาเหตุให้ฝ่ายหญิงตัดสินใจกระโดดตึกฆ่าตัวตาย หลังจากคืนวันที่แฟนของต่อกระโดดตึกตาย เช้าวันรุ่งขึ้น คงและเพื่อนก็พบกับต่อที่คณะ ในตอนนั้นเอง คงก็ยังไม่ได้รู้ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เพียงแต่ผิดสังเกตว่าทำไมแฟนต่อถึงไม่มาด้วย เมื่อคงถาม ต่อก็อึกอักไม่ยอมตอบ จนเพื่อนเริ่มเค้นหาความจริง ต่อจึงตัดสินใจเล่าให้ทุกคนฟัง ต่อเล่าเหตุการณ์ให้คงฟังว่า ในคืนนั้นก็ทะเลาะกัน นอนหันหลังให้กัน ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ จู่ๆแฟนของต่อก็ลุกขึ้น แล้วก็เดินไปเปิดประตูกระจกเพื่อออกไปด้านนอกระเบียง ด้วยความที่ห้องน้ำอยู่ด้านนอก และต้องเปิดประตูกระจกออกไปเพื่อไปเข้าห้องน้ำอยู่แล้ว จึงไม่ได้เอะใจอะไร ต่อคิดว่าแฟนก็คงลุกไปเข้าห้องน้ำ แต่เหตุการณ์มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น แฟนของต่อเปิดประตูกระจก ทันใดนั้นก็พุ่งตัวกระโดดตึกทันที พวกคงที่ได้ฟังก็นึกว่าต่อทะเลาะกับแฟนเลยแต่งเรื่องมาอำพวกเพื่อนๆเล่น เพราะพวกคงไม่เชื่อสิ่งที่ต่อเล่าให้ฟัง ต่อจึงบอกให้พวกเราไปที่หอของบอยดู เรื่องเมื่อคืนดังมากจริงๆ เพราะเมื่อพวกคงเดินเข้าไปในซอย ก็มีแต่เสียงคนคุยกันถึงเรื่องเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ ตั้งแต่ร้านข้าวราดแกงร้านแรกไปจนตลอดทาง ซึ่งตอนนั้นคงเชื่อแล้วว่าต่อเล่าเรื่องจริง หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไป ต่อยังคงใช้ชีวิตอยู่ที่ห้องเดิม ด้วยความที่ติดสัญญาค่าเช่า และตัวต่อเองก็ไม่ได้เป็นคนมีเงินอะไรมากมาย ในคืนแรก ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แต่พอคืนที่สอง ต่อเห็นแฟนของตัวเอง นอนตะแคง เอามือเท้าคออยู่บนหลังตู้เสื้อผ้าแล้วยิ้มให้ ส่วนตัวแล้วต่อเป็นคนไม่กลัวผี และผีที่เห็นก็คือแฟนของตัวเองที่เสียชีวิตไป ต่อจึงไม่ได้หวาดกลัวมาก คืนที่สาม เธอขึ้นมายืนบนเตียง แล้วก้มโค้ง มองต่อนอนหลับ แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงช้าๆว่า ต่อ ไปอยู่ด้วยกันไหม ต่อตอบปฏิเสธเธอไปว่าไม่ไปหรอกยังเรียนไม่จบ อีกหลายๆคืนต่อจากนั้น ต่อก็ยังเล่าอีกว่า ต่อมักจะโดนรบกวนเสมอ เช่นดึงขาเวลานอนบ้าง ดึงผมตอนอาบน้ำบ้าง ซึ่งต่อรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว จึงเอาเรื่องนี้มาปรึกษาพวกคง คงจึงพาต่อไปวัดแห่งหนึ่งเพื่อพบหลวงพ่อ แต่ตอนนั้นหลวงพ่อไม่อยู่ แต่ก็มีเหมือนหมอที่พอมีวิชาอาคม เข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น และพวกคงก็เลยได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เขาฟัง หมอท่านนั้นแนะนำว่าให้ต่อลงไปนอนใต้เตียงเป็นเวลาเจ็ดวัน ก็คือหลังจากเรียนเสร็จกลับมาให้ต่อนอนใต้เตียงทันที ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรก็ห้ามออกมาจากใต้เตียง ตลอดระยะเวลาสามวันแรก คงก็มาดูต่อเรื่อยๆ ก็เห็นมันนอนใต้เตียงจริงๆ ปกติดีไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนเข้าวันที่สี่ ซึ่งเป็นวันสอบปลายภาค คงแปลกใจมากที่ต่อไม่ยอมมาสอบ ซึ่งปกติแล้วนักศึกษาไม่ขาดสอบอยู่แล้ว เย็นวันนั้นประมาณหกโมงเย็น คงและเพื่อนตัดสินใจไปที่ห้องของต่อ แต่พวกคงเข้าไปในห้องไม่ได้ เพราะลูกบิดล็อกอยู่ คงรู้ดีว่าตอนนี้ต่ออยู่ช่วงทำพิธีอะไร ดังนั้น คงจึงกำชับกับต่อว่าอย่าล็อกห้องเป็นอันขาด แต่ในเมื่อวันนี้ลูกบิดมันล็อก คงจึงเรียกแม่บ้านให้ช่วยไขกุญแจเปิดประตูห้องของต่อให้หน่อย เมื่อเปิดประตูเข้าไป ห้องนี้มีแต่ความมืด เนื่องจากตอนนั้นเป็นเวลาเย็นแล้ว และห้องก็ปิดม่านเอาไว้ กลิ่นเหม็นตลบอบอวนอยู่ในห้อง แม่บ้านเดินเข้าไปในห้องเป็นคนแรก แต่แล้วแม่บ้านก็ต้องสะดุดเข้ากับแขนของใครคนหนึ่งจนเกือบล้ม คงประคองแม่บ้านไว้ได้ แต่ก็ต้องพบว่าแขนที่แม่บ้านสะดุดนั้น เป็นแขนของต่อที่นอนอยู่ใต้เตียง พวกคงรีบยกเตียงขึ้น ภาพที่เห็นคือต่อนอนลิ้นจุกปาก กางแขนกางขาออกมาข้างนอก ที่คอมีรอยแดงรอบเหมือนโดนบีบคอ วินาทีนั้นคงคิดถึงหมอคนนั้นที่บอกให้ต่อนอนใต้เตียงเจ็ดวันแล้วจะรอด ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ คงจึงตัดสินใจนั่งแท็กซี่ไปในคืนนั้นเลยเพื่อพบกับหมอคนนั้น คงจะไปถามให้รู้เรื่องไปเลยว่าทำไมผลถึงออกมาเป็นแบบนี้ เมื่อคงพบกับหมอแล้วก็ได้ถามหมอไป หมอ ดันตอบกลับมาว่า ตอนที่ผู้หญิงคนนั้นกระโดดตึก เธอลงมาในสภาพไหน ด้วยความที่คงก็ไม่ทราบ คงเลยโทรถามป้าแม่บ้าน เพราะป้าแม่บ้านเขาเห็นเหตุการณ์ ซึ่งแม่บ้านก็บอกว่าเธอเอาหัวลง หลังจากทราบคำตอบจากแม่บ้านแล้ว หมอก็บอกกับคงว่า ผู้หญิงเขามา เขาไม่ได้เอาเท้าเดิน เขาเอาหัวเดิน เดินรอบเตียงเลย คือเอาหัวไถๆมากับพื้น เขาเลยเห็นบอยที่นอนอยู่ใต้เตียง เขาเลยเอาต่อไป ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดติดตามช่องเขาว่ากันว่าสตอรี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ